กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับเติ้ลท่าพระจันทร์รับเช่าพระ EP นี้เป็น EP ที่ 14 นะฮะขออนุญาตพูดถึงพระเครื่องของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็น พระผงของขวัญนะแบบนี้นะครับเรียกว่ารุ่นตกค้างนะครับแบบนี้เรียกว่ารุ่น 3 พิมพ์ตื้นนะครับแล้วก็แบบนี้เรียกว่ารุ่น 4 นะครับส่วนตรงนี้เรียกว่าน้ำเต้านะครับอ่ะทีนี้ขออนุญาตเลยมาเริ่มที่เอกลักษณ์เลยแล้วกันนะครับของพระเครื่องนะว่าดูอย่างไรนะครับเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะถ้าสังเกตนะครับจะเป็นพระพุทธนะประธานพรนะครับนั่งอยู่บนฐานบัวและมีซุ้มท่านเห็นไหม แล้วก็มีเส้นหมอนนะครับภาษา นักเล่นเขาเรียกว่าเส้นหมอนนะแบบนี้นะครับอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ถ้าที่บ้านท่านมีพระลักษณะนี้นะครับท่านสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า เป็นพระเครื่องของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับทีนี้รุ่นเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาลงในดีเทลกันนะครับขออนุญาตเริ่มที่องค์นี้ละกันองค์นี้เนี่ยนะครับจะเรียกว่ารุ่นตกค้าง สาเหตุที่เรียกว่ารุ่นตกค้างเนี่ยเนื่องจากว่าพิมพ์พระเนี่ยหย่อนงามจริงๆออกพร้อมรุ่นแรกเลยนะครับหลวงพ่อเลยไม่ได้นำแจกนะครับหรือมีแจกจ่ายไปบ้างก็ส่วนน้อยนะครับก็จัดสร้างขึ้นมาแล้วก็นำเก็บไว้ แล้วก็มีการแก้พิมพ์เป็นก่อนจัดสร้างมาเป็นรุ่นแรก นี่นะครับท่านสังเกตไหมลักษณะพระเนี่ยจะค่อนข้างจะตื้นเขินรายละเอียดเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนนะครับมีบางองค์นะที่ติดหน้าติดตาก็มีนะครับแต่ไม่มาก แล้วก็ยันเนี่ยนะครับอย่างองค์เนี้ยยันค่อนข้างจะลึกปกติยันก็จะตื้นๆเบลอๆครับไม่ชัดเจนเนื้อหาเนี่ยมักจะแน่นแกร่ง นะครับลักษณะแบบนี้เรียกว่ารุ่นตกค้างออกก่อนรุ่นแรกด้วยซ้ำนะครับแบบนี้นะครับท่านมีพระแบบนี้นะครับสนนราคาเช่าหานะครับอยู่ที่ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับแล้วแต่สภาพความสวยนะครับ ถัดมานะครับขออนุญาตพูดถึง รุ่น 3นะครับพิมพ์ตื้นนะครับรุ่น 3 พิมพ์ตื้นเนี่ยนะครับถ้าสภาพของท่านประมาณนี้นะสวยๆแบบนี้นะครับท่านดูผมยังไม่ทันได้ลงกล้องเลยนะหน้าตานี่ชัดออกมาเลยนะเดี๋ยวผมลงกล้องให้นะครับยันหลังลึกๆแบบนี้นะครับถ้าท่านมีสภาพนี้นะครับนี่ท่านดูครับโหหน้าตาเอาชัดอย่างนี้เลยนะครับรับเช่าอยู่ที่ 60,000 นะครับรับเช่าอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับแบบนี้นะท่านเห็นไหม นะครับหน้าตาชัดมากเลยแล้วก็เอกลักษณ์อย่างที่ผมนำเรียนแจ้งนะครับเป็นพระพุทธนะครับอยู่บนบัว2ชั้นนะครับมีซุ้มมีเส้นหมอนเห็นไหม อยู่บนกรอบสี่เหลี่ยม นะครับขนาดไม่ใหญ่มากนะประมาณสักเซนครึ่งนะครับ นี่แบบนี้นะรุ่น3นะครับพิมพ์ตื้นสวยๆรับเช่าที่ 60,000 บาทนะครับถัดมาเป็นรุ่น 4รุ่น 4เนี่ยนะครับโดยมากเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทบวกลบนะครับแต่องค์นี้พิเศษข้างหลังเป็นพอสำเภา ท่านเห็นไหมเก๊เยอะนะครับเก๊เยอะมากนะครับข้างหลังเป็นพอสำเภานะครับแล้วก็มีโรยแร่อย่างเงี้ยโทษครับเป็นพลอยนะครับไม่ใช่แร่นะครับพอสำเภานะครับมีผสมพลอยแล้วก็มีเส้นเกษานะครับแบบนี้เนี่ยครับสวยๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาท นะครับรับเช่านะฮะถัดมาครับพูดถึงน้ำเต้า นะครับน้ำเต้าเนี่ยนะครับที่ผมนำมาเนี่ยนะครับจริงๆมีหลายสีนะ มีหลายสีมากนะครับแต่ถ้าเป็นสีแดงสีส้มทั่วไปเนี่ยนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับนี่ข้างในเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปหลวงพ่อสดขอโทษนะครับ นะ นี่ให้ท่านดู ชัดๆเห็นไหมรูปจะชัดอย่างเงี้ย10,000 กว่าบาทนะครับลูกหนึ่งนะต่อลูกนะครับ 13,000 ถึง 15,000 บาทรับเช่านะครับขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะรูปจะต้องสมบูรณ์นะครับแบบเมื่อสักครู่แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะแพงเลย นะครับแบบนี้เรียกว่าคตไม้สักครับนะครับรับเช่าอยู่ที่ 30,000 บาทถึง 40,000 บาท นะครับสวยๆนะครับนี่ รูปชัดๆนะครับ เห็นไหม นะครับรูปชัดๆนะครับ นะครับบอดี้ต้องเรียกว่าสมบูรณ์นะครับแบบนี้รับเช่าอยู่ที่ 30,000 บาทถึง 40,000 บาท นะครับ นะครับเบื้องต้นนะครับนำเรียนแจ้งท่านประมาณนี้นะถ้าท่านมีพระเครื่องนะครับของ หลวงพ่อสดนะครับก็อย่าลืมนะครับส่งรูปมานะครับพร้อมราคามาได้เลยนะครับที่ทุกช่องทางที่ผมได้ให้ไว้นะสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นพระเครื่องรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมนะครับก็ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านครับ
สุดท้ายนี้ก็ฝาก channel นะครับเติ้ลท่าพระจันทร์รับเช่าพระไว้ด้วยนะครับมีอัพคลิปนะครับทุกๆวันศุกร์นะครับฝากพี่ๆติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่ใบมะกรูดปลูกมะนาวให้น้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ love love ทุกท่านครับ